ความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนอย่าจำ
เตยล่าครับพี่น้องครับ
อย่าจนที่ผู้ใดสำหรับวันนี้ลูกหลานคำผุนร่วมมิตรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เตยล่าอยู่ที่ บ้านเขาแก่ครับ ตำบลกันโจดอำเภอบึงสามพันจังหวัด เพชรบูรณ์ครับพี่น้องครับเมื่อนี้เตยล่าสอดแจงตางฟางครับ เตยล่าตอนนี้ก็6 โมงนะครับ6 โมง 6 โมง 10 นาทีนะครับ นะครับ เตยล่านะครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องชาวเพชรบูรณ์นะครับ หลายๆนะครับขอบคุณ สุขสุขคนครับเอา ตอนนี้ก็ถ่ายรูปแล้วครับพี่น้องครับเทิงเวทีข้างล่างพร้อมนะครับเมื่อนี้เขาชาวต่างชาติจะหลายเป็นพิเศษ นะครับมาถาม ทีมงาน พระเอกจังหน่อย นะครับว่าเป็นจังได ติ๊กนี่ เป็นยังไงนะลูกแฟนครับแฟนครับ
อันนี้ ก็บ่แจ้งครับ
ฮะ
ก็บ่แจ้งครับ
มันอยู่ในเขาลูกมันอยู่เขา
บอกครับ
มันอยู่เขามันอยู่เขามันอยู่เขา
บ่แม่นพ่อฉีโพสต์ในกลุ่มว่า เล่นสักสุดท้ายมันจบก่อนลูกจ้อง
<laughs> พอดีเพิ่นจะฟังเตยนะครับต่างชาติจะฟังเตย
ครับบ่แม่นสิหนาวครับบ่หนาวเลยมื้อนี้
บ่หนาวแต่ว่านี่หนาว
แม่นครับ
อ้าวฝากไว้นำครับพระเอกติ๊กนี่
พี่น้อง ยังหลายครับยังเต็ม
มื้อนี้ หูดังบ่ดำ
บ่ดำครับมื้อนี้ครับมีเฟียง
เพราะว่ามันเป็นมันนี่เฟียง
ครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับเจอกันคืนนี้ครับวิเชียรบุรีครับ
เอกติ๊งเล็กครับ อ้าวพระเอกเบสถ้าพระเอกเอ็มเป็นเซฟเอิ้นพระเอกเอ็มมาหน่อย
โอเคครับ
นะครับนี่ทีมพระเอกเอาโจโจลูก
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เตยล่า เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้แม่ยกมาหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีครับแม่ยก
ไม่ยกมาได้ละ ไม่ยกมาน้องจัน
อุ้ยครับผม
เป็นไง วันนี้จากปกตินะลูกสาวเนี่ย น่ารักมากนะ
กับพี่อ้อมเหมือนเดิม
กับเอามาเดี๋ยวจะปกตินะครับ หนาวบ่ลูกมื้อนี้หนาวบ่
มื่อนี้ว่าค่อยหนาววันไหนค่ะมีแฟนคลับมาจากทั้งลพบุรีค่ะ
บ่ค่อยหนาว
แต่ว่าเขาไม่อยากเปิดโต๊ะกัน
และอ๋อแต่เอาแฟนคลับมาจากลพบุรี
ไม่อยากเปิดเผย
ได้เจอกันอีกนะครับ
ยูทูบความผุน
นะครับ
น้ำแจ๊ะ พอพี่ทุนครับ
ครับครับ
FC จากพิจิตรนะ
โอเคครับเดี๋ยว
พิจิตรเจอกัน
โอเคโอเค
ค้างต่อคืนนี้
วันนี้อีกวันหนึ่ง
อ้าวก็ไปต่อเลย
โอเค มาฟังเพจอ่ะ
สวัสดีครับ
MC เลือก
ครับพ่อ
ฝากบอกแฟนเพลงในมื้อนี้เฮา
มื้อนี้ ฝาก แฟนเพลงฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงคำผุนร่วมมิตรเด้อครับผม เข้าไปฟังเพลงฮักเด้อผู้สาวอ้ายครับ
สไตล์ต้องเป็นสไตล์ผู้ใด
สไตล์ของเอ็มศิริศักดิ์ครับเป็นเพลง cover ครับ cover เพลงของพี่หนึ่งพลาญชัยนะครับ
เหรอ มื้อนี้9 โมงเช้า
9 โมงเช้าครับ ฝากเข้าไปฟังเข้าไปชมเข้าไปติชมได้เด้อครับผมบ่รู้ว่าสิม่วนบ่ม่วนจั่งใดก็
ครับ <laughs>
ฝากพี่น้องนะครับ เข้าไปชมซอยเชียร์ซอย ปั่นยอดวิวช่วยได้เด้อครับ <laughs> ครับผม
<laughs> เอาพระเอกเอ็มครับพี่น้องครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งกับเพลงหนึ่ง
ครับผม
เพลงใดนะไม่ได้ลูกแฟนคลับเฮา
หลายครับ
ชาวต่างชาติหลายบ่
เออเพิ่นเมื่อบานราคา
<laughs>
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงาน
วันนี้ต้องทำงาน
ครับ
มังลาคือว่ามิงกะลาบาคือว่าวันเพิ่นนะ
มิงกระบานี่ไม่ใช่ผมไม่ใช่คนแถวนี้ครับจริงๆ
โอ้ใจคนดาวนี่
ถิ่นกำเนิดผมอยู่แถวสุรินทร์
แล้ว
ครับผม
ฝากเพลงลูก
โอ
นะ cover
้
น้อง
cover
ฝากในเด้อพี่น้อง ฝากน้องไส้ครับผม cover ผลงานเพลงฮักเด้อผู้สาวอายฝากในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับ
อ่า
ของทีมงานคำผุนร่วมมิตรและกับบ้านฮักหนึ่งพลาญชัย
ครับ
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนหลอกซอยฟังซอยแซ่ด้วยครับ
ครับ
เวอร์ชันนี่สิเป็นจังไดเวอร์ชันอายสิเป็นจังได
ครับผม
คนละเวอร์ชันแต่ว่ามวนคนละแบบพี่น้องฝากไว้ในกันแล้วกันครับ
ครับ
เอาใส่จักบาทดู
sample ครับ
ใส่มาดูเอา
เสียงสดๆครับ
ฮัก เจ้าเด้อผู้สาวของอ้าย คนเดียวในใจ ที่ยังเป็นเจ้า เสมอ ทั้งหัวใจมอบไว้เพียงเธอ คนนี้ที่ใจอยากเจอ คิดฮอดเสมอ เด้อผู้สาวอ้า
โอ้ขนาดพอได้ยังไม่ได้ใช้ดนตรีนะ
ย
ถ้าใช้ดนตรีเนี่ยโอ้หวาน
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฟัง หวานจับใจ
เอามื้อนี้9โมงเช้ามื้อนี้9โมงเช้า
วันที่เท่าไหร่ครับ
9 โมงเช้าครับ วันนี้วันที่ 25
โอ้วันนี้ on air
9 โมงครับไอ้
ในช่อง
คำผุนร่วมมิตรครับ
ยังอีก
คำผุนเรคคอร์ดครับผม
โอเค
เอา
ด้วยนะครับ
ฝากนะครับ
คำช่อง YouTube ของเขาเด้อคำผุน
ครับผม
Channel เด้อคำผุนร่วมมิตร Channel เด้อ
คำผุน Channel ครับผม
คำผุนร่วมมิตร Channel
คำผุนร่วมมิตร Channel เด้อครับผม โอ้ยครับผม
เอาโอเคครับพี่ไส้เบิ่งแย่งน้องไส้
<laughs> จะได้ฝากนำเด้อครับผม
เบิ่งมาลุ้นกันครับ
เอา บ่เอาท่า มา cover เพลงเพิ่นเราบ่บางหลาก็ต้องมีท่านำเพิ่นตัวเนาะเอาไปหนึ่งท่าอะไรครับท่าประจำตัวเฮา
นะครับ
แม่นะครับ
เอ้ยเอาลอง
ของผมก็จะ ดีแล้ว
โอ
บ่แม่น
ครับ
้
เอาท่านี้ cover เอ้ยเอาไหม
<laughs> มันบ่เท่เลยมันคือไรแมงวันนี่เลยเนาะ
ได้เลยครับ
เอาดูเอาไม่ไว้เอาสองคนเรากันด้วยเอา ว้าวแจ๋วอีกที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 
อีกทีครับ
แจ๋วครับ
ธรรมดาที่ไหนแล้ว
มาอะไรเนี่ยล่ะ
<laughs>